ไปตรงนั้น
First blood. Double kill. Triple kill.
ขอโทษ
ไม่ต้องห่วง ขอของหน่อย ขอบคุณนะ มานี่เร็ว
First blood.
พบศัตรูแล้ว
Double kill.
ของอยู่นี่
ขอบคุณนะ ของอยู่นี่
ขอบคุณนะ
ขอของหน่อย
First blood.
ช่วยด้วย
Ace!
ตึงจัด ขอบคุณนะ ของอยู่นี่
ขอบคุณนะ
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
ตรงนี้ปลอดภัย มาช่วยหน่อย
ช่วยด้วย พบศัตรูแล้ว
Double kill.